กันชนเป็นของ Hummer นะครับรุ่น Atlas นะครับตัวนี้สวยงามมากยนต์จัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับกระเถิบไปอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้ เพื่อเพิ่มความ balance ให้กับตัวรถนี้ล้อนะครับเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับใส่ยาง Crossreader นะครับล้วงไปก็เพื่อ เปิดกดเพื่อล็อกนะครับเพราะกุญแจเป็นแบบ Immobilizer ท่อเปลี่ยนนะครับเพิ่มแรงม้าขึ้นมาอีก สี่สิบห้า ตัวสำหรับตัว เอช เค เอส by Carbon ตัวนี้เป็น สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn ศูนย์เจ็ด นะครับวันนี้พามาดูรถหล่อๆกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยวันนี้พามาดูสายลุยกันบ้างครับเป็น Next Gen นะครับ Sport สี่คูณสอง นะครับแต่ง Off Road นะครับเทา แคนยอนนะครับตัวนี้ไม่ได้เทาแลมโบนะครับเป็นเทาแคนยอนที่สีค่อนข้างจะอ่อนนะครับแล้วก็แต่งแบบออฟโรดด้วยแต่ว่าเป็น สี่คูณสอง นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทมาดูว่าตกแต่งอะไรกันบ้างครับเริ่มจากด้านหน้าครับ ด้านหน้านะครับมีการตกแต่งนะครับปรับเปลี่ยนจาก ตัวเดิมนะครับใส่กันชน เป็นของ Hummer นะครับรุ่น Atlas นะครับตัวนี้สวยงามมากนะครับ เป็นตัวท็อปของตัว Hummer เลยนะครับไฟ Daytime Running แล้วก็ไฟเลี้ยวตัวนี้อยู่ในตัวเลยนะฮะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าของ Victor มีไฟ mini light สามดวงมาให้นะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับว่าเป็นสีขาวหรือเป็นสีส้มแบบนี้นะครับกระจังหน้าเป็นแนวตั้งนะครับสวยงามเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะครับพร้อม Daytime Running ทรง C-cam ที่ให้มากับ ตัวรถเลยนะฮะตัวนี้เป็นไฟหน้าเป็นออโต้นะครับตั้งไว้ที่ออโต้นะครับตัวนี้ปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้เลยฝากระโปรงก็ทำการใส่สกู๊ปทรงฟิตนะครับลายม้ามัสแตงนะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีเทาแคนยอนตัวนี้สวยงามนะคุมโทนนะครับ ดำกับเทาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะครับตัวนี้ ไม่เหมือนตัวที่เป็นตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ แต่ว่าสปอร์ต สี่คูณสี่ เนี่ยมันไม่มีรถแล้วนะครับสำหรับ NextGen Sport สี่คูณสี่ ยังไม่ได้ผลิตแล้วนะฮะต้องรอกันอีกจนกว่า Ford จะแจ้งลายผลิตว่าจะผลิตเพิ่มเติมมายังไงตอนนี้ก็ ขยับก็เป็นรุ่น Wildtrak ไปเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูขุมพลังตัวนี้กันบ้างว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบไหนนะครับ แน่นอนครับเครื่องยนต์ Ford เป็น สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับทุกรุ่นนะครับต่างกันที่เทอร์โบนะครับแรงม้าแรงบิดนั่นเองเดี๋ยวมาดูหน้าตาห้องเครื่องครับว่าตก มาดูหน้าตาห้องเครื่องครับว่าเป็นแบบไหนตัวนี้ยกขึ้นมา สอง นิ้วด้วยนะครับโช้ค ค้ำฝากระโปรงเจมส์กรใส่ให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับลูกค้าทุกท่านของเจมส์กรนะครับเราติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยเครื่องยนต์จัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับกระเถิบไปอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้ เพื่อเพิ่มความ balance ให้กับตัวรถนะครับทำให้ความทรงตัวเนี่ยส่วนมากรถส่วนมากเนี่ย ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะกระเถิบมาอยู่ด้านหน้านะครับแต่ตัวนี้เรากระเถิบไปเพื่อ balance รถและการควบคุมรถที่ดีด้วยนะครับเวลาเบรกเวลาอะไรเนี่ยมันจะน่าจะไม่ทิ่มนั่นเองนะครับเป็นบล็อก สองพัน นะครับแบบนี้เลยตัวเล็กๆเนี้ยเทอร์โบเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับควบคุมโดย step motor ให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรคู่กับเกียร์ ออโต้หก speed นั่นเองนะครับฝาครอบเครื่องก็เป็นโฟมแบบชนิดพิเศษแบบนี้นะครับนิ่มเลยนะฮะสามารถดูดซับความร้อนได้ดีนะครับทำให้ความร้อนไม่กระจายไปที่ห้องเครื่องทำให้แอร์ของ Ford ที่อยู่ฝั่งเนี้ยเย็นเร็วมากๆเลยนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ก็อยู่ฝั่งที่ไม่เกี่ยวกับโซนความร้อนนะครับแบตเตอรี่ก็แบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม ของ FOMOCO จ่ายไฟนิ่งจ่ายไฟลึกถึง แปดร้อย ซี ซี เอ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์นั่นเองนะครับ ภายในมีโครงกิจที่สามารถดูดซับของเหลวที่อยู่ด้านในเวลาเราขึ้นออฟโรดแบบนี้แต่งทรงออฟโรดเวลามีการเอียงของตัวรถเนี่ยทำให้ของเหลวที่อยู่ด้านในเนี่ยไม่กระเด็นออกมาทำลายชิ้นส่วนในห้องเครื่องนั่นเองนะครับไม่ให้เกิดความเสียหายนะฮะ ฝั่งนี้ เทอร์โบเป็นแบบนี้เลยเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ควบคุมโดย step motor นะครับมันไม่ได้ควบคุมแบบว่าเป็น wastegate กระป๋องนะครับทำให้เวลาเรา kick down นะครับที่เท้าเราเนี่ยมันจะตอบสนองได้ทันทีแรงบิดแรง torque มาทันทีเลยนะครับเบรกเป็นเบรกแบบธรรมดาเนาะตัวนี้เป็นเบรกแบบหม้อลมปกตินะครับตัวเบรกจะไม่ใช่แบบ electronic brake booster ที่มีการควบคุมในกล่อง อี ซี ยู เป็นเบรกธรรมดานั่นเองถ้าเป็นตัว top top พวก Stormtrak หรือ Wildtrak ก็จะเป็น electronic brake booster นั่นเองตัวน้ำยาหล่อเย็นอยู่ฝั่งนี้น้ำยาฉีดปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้กรองอากาศตรงนี้มีหมดเลยแล้วก็ตัวดูดอากาศเข้าเทอร์โบตัวเนี้ยก่อนได้ใส่ตัวดักหนูให้เรียบร้อยแล้วครับมันอันตรายเพราะว่าช่องมันค่อนข้างใหญ่เลยเนี่ยแต่เราติดตะแกรงดักหนูให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หม้อน้ำ เป็นหม้อน้ำที่ระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วไม่มีสายพานมูเล่อยู่ตรงกลางที่มันจะดึงแรงกำลังของเครื่องยนต์แยกทำงานใครทำงานมันควบคุมในตัวรีเลย์เรียบร้อยแล้วหม้อน้ำตัวนี้ ทำงานโดยพัดลมนะครับมีให้เลือกถึงสองเบอร์นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองถ้าความร้อนมากๆเบอร์สองก็ทำงานแต่ถ้าว่าความร้อนไม่เยอะเบอร์หนึ่งก็ทำงานปกติลูกค้าสามารถขับรถในระยะทางไกลๆแปดร้อยกิโล หนึ่งพัน กิโลเนี่ยโดยไม่ต้องพักเครื่องยนต์ก็ได้นะครับพอไปถึงที่หมายหรือถึงบ้านแล้วเนี่ยเราดับเครื่องยนต์ได้เลยแต่ตัวพัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันจะทำงานของมันปกติเสียงที่มันดังจากตัวห้องเครื่องนี่คือตัวพัดลมหม้อน้ำนั่นเองครับแต่พอได้อุณหภูมิที่มันเหมาะสมแล้วนะ มันจะดับให้เองอัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องไปแวะปั๊มพักเครื่องแล้วก็เปิดฝากระโปรงเพื่อระบายความร้อนไม่ต้องแล้วตัวนี้จัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับและนี่ก็คือหน้าตาห้องเครื่องของเจ้าตัว NextGen Sport สี่คูณสอง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับว่า ตกแต่งอะไรกันบ้างนะฮะตัวนี้ล้อนะครับเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับใส่ยาง Crossleader เนี่ยครับ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เป็นยางเขาเรียกว่าสายลุยเลยนะตัวนี้ออฟเซ็ตลึกดูเป็นฝ่ามือยังเกินแล้วคุณผู้ชมนะครับตัวนี้เป็นงานของ A Vampire นะครับสีดำเงาตัดด้วย เขาเรียกว่าปัดเงาเป็นเงาแบบ โครเมียมเนาะ สวยมากนะครับออฟเซ็ตลึกดูให้รถเนี่ยมีมิติมีความกว้างของฐานล้อออกมาอีกปีกนกปรับองศาใส่มาให้นะครับเพราะว่าตัวนี้ยกขึ้นมาสองนิ้วนะครับเพื่อลดอาการการกินหน้ายางนะฮะ ช่วงล่างก็เป็นโช้คอัพแบบ monotube นะครับกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันนั่นเอง สวยงามมากนะครับผมว่าจัดทรงได้สวยแล้วก็สีสวยงามมากซุ้มล้อตัดด้วยสีดำเงาเป็นขนาดหกนิ้วรูปฟันเฟืองแบบนี้เลยตัวครีบระบายความร้อนด้านข้างตัวนี้ไม่มีอักษรคำว่าเทอร์โบหรือ bi-turbo แล้วเพราะว่ารถเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ สังเกตง่ายๆว่ารถปีไหนเป็นปี ยี่สิบสี่ หรือปี ยี่สิบสาม สังเกตตัวนี้ถ้าเป็นปี ยี่สิบสาม เนี่ยจะมีคำว่า bi-turbo หรือเทอร์โบนะครับอยู่ตรงนี้แต่ตัวนี้เรียบๆแสดงว่าเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วกระจกมองข้างตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนะครับไม่มี Blind Spot Mode แต่ปรับพับไฟฟ้าปรับมุมกระจกด้วยไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ ประตูเป็น keyless นะครับทำเป็นสีดำเงาแบบนี้สวยงามเพื่อตัดกับสีตัวเทาแคนยอนตัวนี้นะครับล้วงไปก็เพื่อ เปิดกดเพื่อล็อกนะครับเพราะกุญแจเป็นแบบ Immobilizer ราวบันไดข้างเป็นของ Hamer นะครับแล้วก็มีตัวกันลื่นนะครับยิงทรายมาเรียบร้อยแล้ว บันไดข้างตัวนี้หน้ามันจะแคบกว่าบันไดเดิมหน่อยนะเวลาขึ้นต้องระมัดระวังคุณผู้หญิงเวลาใส่ส้นสูงเนี่ยห้ามขึ้นด้วยนะมันมันแคบนิดเดียวนะครับแต่ความสวยงามความดุดัน ตัวนี้เราก็จัดให้ลูกค้าได้นะครับบันไดเดิมดีไหมว่าดีแข็งแรงกว่าแต่ว่ามันได้ matching กับตัวกันชนหน้านะครับกันชนหลังแล้วก็ roll bar ที่ใส่มาให้ด้วยนะฮะ ล้อหลังเป็นสเปคเดียวกันนะครับ ขอบ ยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับโช้คอัพของ Ford เนี่ยจะไม่เหมือนรถตลาดทั่วไปโช้คอัพของ Ford เนี่ยจะอยู่นอกแคสซีสังเกตดูง่ายๆนะครับว่ามันจะอยู่นอกแหนบนะฮะเพราะว่าทำให้ฐานล้อกว้างแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีมากขึ้นเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำฐานล้อจะได้กว้างขึ้นมานะครับรับเขาเรียกว่าการยึดเกาะถนนได้ดีมากๆขึ้นซุ้มล้อก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับด้านหน้าหกนิ้วท่อเปลี่ยนนะครับเพิ่มแรงม้าขึ้นมาอีก สี่ถึงห้า ตัวสำหรับตัว เอช เค เอส by Carbon ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ เดินมาจากตัวท่อพักกลางเลยนะฮะตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งเส้นตัวก้าวขึ้นกระบะหลังบันไดก็อยู่ด้านข้างเรียบร้อยนะฮะ มาถึงด้านหลังกันบ้าง กันชนท้ายเป็นของ Hamer นะครับรุ่น Nova Series พร้อมกับตัวหัวบอลที่เพิ่มขึ้นมานะครับลูกค้าผมตอนนี้ที่อยู่ราชบุรีนะครับ เอาไว้ลุยด้วยแล้วก็ลากจูงรถบ้านแล้วก็พวกเรือส อ่าเจ็ตสกีนะครับเขาอยู่แถวเขาเรียกว่าสวนผึ้งนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับทำให้ตัวเนี้ยที่ใส่เพิ่มขึ้นมาให้ลูกค้านะครับเพื่อใช้งานในตอบโจทย์เวลาการใช้งานของลูกค้านั่นเองนะครับ roll bar หลังตัวนี้เป็น Warrior Part นะครับตัวท็อปเลยแขนยาวๆแบบนี้ ด้านบนนะครับจะมีไฟ pop-up นะครับที่ เป็น แอล อี ดี เนี่ยสี่ดวงทั้งหมดตัวนี้สามารถเด้งขึ้นมาเปิดได้เวลาเข้าป่านะครับโอ้โหแสงสว่างเนี่ย แอล อี ดี สีขาวสว่างป่าแตกเลยทีเดียว ราคาก็ค่อนข้างสูงเนี่ยใส่แบบตัวท็อปๆหมดเลยของ Hummer นะฮะและนี่ก็คือภายนอกของตัว สปอร์ตนะครับ สี่คูณสอง NextGen Sport สี่คูณสอง มาดูด้านในกันบ้าง ด้านในนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับแต่ปรับสูงต่ำหรือเดินหน้าเนี่ยเป็น manual นะครับ ถ้าเป็นตัว สี่คูณสี่ ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมปุ่ม multifunction ต่างๆหน้าจอคอนโซลนะครับ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็หน้าจอคอนโซลกลางเป็น touch screen ขนาด สิบ นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto Apple CarPlay เกียร์เป็น หก speed แบบนี้สามารถบวกลบได้นะครับแล้วก็เพิ่มตัว เขาเรียกว่าเกียร์ manual นะครับลากมาที่ตัว M เดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ อ่า หน้าจอจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสวยงามเลยนะฮะบอกอุณหภูมิของหม้อน้ำแล้วก็น้ำมันในถังนะครับผม ไมล์ความเร็วอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันต่างๆนะฮะ จะแจ้งตรงนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือแล้วก็ค่าน้ำมันที่เราวิ่ง อยู่เท่าไหร่นะฮะ Cruise Control มีมาให้นะครับปรับเขาเรียกว่า limit ความเร็วได้หมดแต่มันไม่ใช่ Adaptive Cruise Control ที่รักษาระยะห่างที่อยู่ในพวก Wildtrak หรือ Stormtrak ฝั่งนี้เป็นปุ่มควบคุมหน้าจอ ตัวเรือนไมล์ดิจิตอลตัวนี้นะฮะ Push Start นะฮะมีมาให้เรียบร้อยตัวนี้เป็น Push Start นะครับแล้วก็ไฟ นะครับตั้งเป็นเขาเรียกว่า auto ไว้นะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติ Push Start อยู่ใต้พวงมาลัยนี้มองเห็นไหม อ่าผมปรับอันนี้นึง นี่ Push Start นะฮะเห็นไหมอ่ากล้องจะแคบๆหน่อยเนาะตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับพี่ๆไฟตั้งไว้ที่ auto มันปรับสูงต่ำอัตโนมัติให้อยู่แล้วเนี่ยตัดหมอกมีมาให้ตัดหมอกหลังนะครับตัวนี้เป็นปุ่มที่ใส่เพิ่มขึ้นมาคือตัวที่บังคับ ตัว เนี่ยฮะสีแดงเป็นตัวที่บังคับตัว ไฟ pop-up ที่อยู่ตรง roll bar ด้านหลังที่ปรับขึ้นลงนะครับสามารถเด้งขึ้นแล้วก็ปรับเก็บได้นั่นเองหน้าจอก็เป็นขนาด สิบ นิ้วแบบนี้นะฮะรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะฮะ แอร์เป็นอิสระซ้ายขวานะครับ Wireless Charge มีมาให้นะฮะ Type A Type C มีมาให้ เบรกมือเป็นเบรกมือ manual ธรรมดานะครับแล้วก็มีปุ่มที่ว่าเขาเรียกว่า ปรับโหมดขับขี่ครับมองชัดไหม อ่าโหมดขับขี่ตัวนี้แล้วก็ auto start stop เวลาติดไฟแดงนะครับ มันจะดับเครื่องให้นะครับแล้วเวลาออกตัวมันก็จะติดให้อัตโนมัติ traction control มีให้ เดี๋ยวผมกดปุ่มนี้ให้ดูนะครับ ปรับโหมดขับขี่มีให้ด้วยกัน สี่ โหมดนะครับ ขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ โหมดที่ หนึ่ง มาแล้วนะครับ โหมดปกติเห็นไหมฮะ โหมดที่ สอง เป็นโหมดประหยัดนะครับ โหมดที่ สาม อ่าลากพ่วง โหมดที่ สี่ เป็นโหมดถนนลื่นนะครับ มีให้ถึง สี่ โหมดนะครับ ไม่ต้องใช้เขาเรียกว่าโหมด โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้ขับ สอง ก็สามารถปรับนะครับ เป็นตัวถนนลื่นได้นะครับ เวลาเราฝนตกหนักๆ ขับรถถนนมันลื่นนะครับ กลายเป็นแบบว่าล้อมันตะกุยให้เลยทั้ง สี่ ล้อนะครับ ภายในสวยงามแบบนี้เลยหนังดำนะฮะ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ มีแอร์ตรงนี้ให้นะครับ ด้านหลังเนี่ยแอร์นะฮะมีมาให้นะครับทำให้เพิ่มความเขาเรียกว่าเย็นให้กับท่าน เพิ่มความเย็นให้กับผู้โดยสารที่นั่งโซนด้านหลังนะฮะ นั่งสบายครับ สูงร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเขานั่งสบาย เพราะว่าฝรั่งเขาก็นั่งกันอยู่นะครับ ใช้งานกันอยู่กระจกเป็นปรับแสงตัดแสงให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีตัวอ่า ยู เอส บี ที่สามารถเชื่อมต่อกับกล้อง ซื้อกล้องมาตัว ยู เอส บี เสียบได้เลย ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าเดินสายไฟนะครับปุ๊บติดจะตั้งได้ปุ๊บติดตั้งได้ง่ายเลยคุณผู้ชมนะ ไม่ต้องกลัวเลย Airbag มีให้ด้วยกัน หก ลูกนะครับสำหรับตัวนี้นะ เป็นไงครับภายในนะฮะเกียร์ที่ผมบอกตัวนี้นะตัว เอ็ม นะ นี่สามารถดึงมาแล้วก็บวกลบที่ตัวตรงนี้ได้เรียบร้อยนะครับแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำมากสำหรับ Ford นะฮะตัวล็อกประตูอยู่ฝั่งนี้นะครับนะเปิดล็อกปลดล็อกเวลาเราเปิดถังน้ำมันเราก็ปลดล็อกนะครับถังน้ำมันมันก็จะเด้งให้ตัวปรับกระจกมองข้างนะครับพับเก็บได้นะฮะอยู่ตรงนี้แล้วก็ปรับมุมองศาของกระจกต่างๆ กระจกทุกบานเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับพวงมาลัยก็ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับง่ายนะหมุนง่ายนี่ขนาดล้อขอบยี่สิบนะแต่ผมเลื่อนให้ดูอึ๊บไม่มองอ่านไม่ชัดนี่นะครับหมุนมือเดียวได้สบายนี่ขอบยี่สิบนะธรรมดาถ้าใส่ขอบยี่สิบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักแล้วก็หนักแล้วก็เวลาเราขับรถไกลๆนะครับต่างจังหวัดเวลาใช้ความเร็วเยอะๆพวงมาลัยเนี่ยมันจะหน่วงให้อัตโนมัติเพื่อลดอาการหน้าไวนั่นเองทำให้ลดอุบัติเหตุต่างๆได้นั่นเองนะครับ ตัวเกียร์ก็บ่งบอกให้เรียบร้อยนะอุณหภูมิด้านนอกมีมาให้นะฮะถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องกับการขับสี่หรือไม่ขับสี่นะผมว่าสี่คูณสองเนี่ยก็ไปได้ทั่วประเทศแล้วนะครับถ้าพี่ไม่ได้เอาไปลุยป่าจริงๆนะครับแค่ลุยแบบนี้ก็ผมว่าลุยได้พอสมควรเลยล่ะได้ระดับหนึ่งเลยล่ะไม่ได้ระดับแบบว่าไม่ใช่แบบนิดหน่อยด้วยผมว่าลุยได้เยอะเลยนะสำหรับใครที่ใช้งานไม่ได้ออฟโรดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำเป็นตัวนี้แต่ถ้าเป็น อยากจะออฟโรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ เราไม่ได้ทำรถแล้วนะครับ โรงงานไม่ได้ผลิตแล้วจาก Ford นะฮะต้องขยับเป็นตัว Wildtrak เลยนะครับ จะมีปี สองพันยี่สิบสาม ก็ยังพอมีรถอยู่แต่เหลือน้อยมากแล้วแล้ว ตอนนี้ Wildtrak ก็จะเลิกผลิตแล้วสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ที่เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ก็จะขยับเป็นเครื่องยนต์ตัว วี หก นะครับ เครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบเดี่ยวตัวนั้นแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรง torque อยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ เป็นบล็อกเดียวที่อยู่ในเจ้า Everest Platinum ด้วยเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ ก็ขยับขึ้นไป หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวเจ้า Wildtrak เครื่องยนต์ วี หก นั่นเองนะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ไม่ราคาผิดนานๆจะรีวิวรถกระบะสักทีเนาะผมก็ นะราคาอาจจะไม่แม่นเพราะขายถึงว่าจะเอเวอเรสต์แต่ว่าวันนี้กระบะคันนี้มันหล่อจริงๆผมก็เลย จัดมาให้ดูนะครับสำหรับใครที่ อยากจะตกแต่ง กระบะ แนวออฟโรดนั่นเองนะครับ สนใจนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกห้า สองหกสองเก้า James Gorn ศูนย์เจ็ด นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่ง สี่ ปีซ้อนเรามีบริการไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย เราจัดการให้ได้ทั้งหมด วันนี้กรที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ต้องลาไปก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ